เบอร์สี่นะครับ
บัตรสีเขียวค่ะสมาชิกสภาเทศบาลนะคะเข้าไปดูดีๆดูที่เป็นพรรคประชาชนนะคะแล้วก็ให้ยกทีมไปเลยเจ็ดพฤษภาคมนี้ค่ะ
พรุ่งนี้มีใครมานะลิซ่า
พิธาลิ้มเจริญรัตน์
กี่โมงกี่โมงเน้นกี่โมง
บ่ายโมงที่บขสเก่า
ใช่เตรียมตัวให้พร้อมนะครับพบกับคนที่คุณคิดฮอดพบกับคนที่คุณคิดถึงนะครับหอบกำลังจิตหอบกำลังใจมาฝากให้ทิมพิธานะ
เอาเห็ดดี
กลับบ้าน
ไอ้เหี้ยกูว่าโลกเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับเอาให้ชนะนะครับทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดหนองใหญ่ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกการต้อนรับนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากหัวจิตหัวใจของสสขอนแก่นเขตหนึ่งครับวีระนันท์ ฮวดศรีครับแล้วเราจะฉลองชัยชนะของพี่น้องประชาชนแล้วเราจะฉลองชัยชนะของประชาชนไปด้วยกันครับสิบเอ็ดพฤษภาเข้าคูหากาเบญจมาภรณ์เบอร์สี่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตลาไปก่อนและต้องขออภัยที่ใช้เสียงนะครับ
ครับกำลังเราจะกลับกันแล้วครับข้ามทางม้าลายนะครับ
ชาวขอนแก่นนะครับชาวนครขอนแก่นอย่าลืมนะครับสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ออกไปกาเบอร์สี่นะครับไปกาอย่างนี้ไม่พอชวนเพื่อนชวนพ่อชวนแม่ชวนทุกคนไปกาเบอร์สี่กันให้ถล่มทลายครับและอย่าลืมกาสอทอของพรรคประชาชนแบบยกทีมให้นครขอนแก่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
ฝากฝากแล้วลาพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับพี่อะไรครับ
อะไรนะ
ฝากแล้วลาพี่น้อง
อ๋อค่ะก็ขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นมากๆนะคะวันนี้ให้การตอบรับให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีมากๆนะคะก็ทำให้สบายใจละว่ายังไงเนี่ยพี่ออฟมาแน่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นนะคะแต่ว่าอย่าไว้ใจค่ะเจ็ดพฤษภาคมนี้ต้องออกไปเลือกตั้งกันให้เยอะๆนะคะอย่าลืมห้ามลืมเด็ดขาดห้ามคิดว่าไม่ต้องไปเลือกก็ได้ยังไงก็ชนะนะคะต้องออกไปเลือกตั้งกันค่ะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
พี่ใหม่ว่ายังไงว่าอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย
พี่ออฟรอบคิดคลิปให้นะ คิดคลิปให้นะ
ค่ะวันนี้นะคะหมุดสุดท้ายก็จบลงแล้วนะคะที่ตลาดหนองใหญ่
เออพี่
มาทุกครั้งประทับใจทุกครั้งค่ะ
ต้องกลับแล้วใช่ไหม
พี่น้องชาวตลาดหนองใหญ่ให้การต้อนรับ
กินสักหน่อย
นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณพรุ่งนี้เจอกันนะคะบ่ายโมงนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ